โลกร้อนขึ้นทุกปี แต่ละเดือนก็สร้างสถิติใหม่ กลายเป็นเดือนที่ร้อนที่สุด สร้างประวัติศาสตร์ใหม่แทบจะรายเดือน ไม่ใช่แค่คนที่อาจจะอยู่ไม่ได้ แต่สรรพสัตว์ก็ยากที่จะอยู่เช่นกัน ธารน้ำแข็งทั้งในขั้วโลกเหนือแล้วก็ขั้วโลกใต้กำลังละลายในอัตราที่เร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะ อย่างธารน้ำแข็งทเวตที่ขั้วโลกใต้ หรือที่มีชื่อเล่นๆที่เรียกกันว่าธารน้ำแข็งวันสิ้นโลกหรือว่า Doomsday Glacier นั้นพบว่าถ้าธารน้ำแข็งก้อนนี้ละลายไปจนหมดสิ้น อาจจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกนั้นสูงขึ้นถึง 60 เซนติเมตรและนี่เป็นครั้งแรกที่พบหลักฐานที่เป็นที่ประจักษ์นะคะว่ากระแสน้ำใต้ธารน้ำแข็งแห่งนี้กำลังอุ่นขึ้นในอัตราที่น่าใจหายเลยค่ะ เฮลเมอร์ ฮาเมเกนเขาคนนี้เป็นชนเผ่าอินูอิตหรือว่าอินุก อาศัยอยู่บนเกาะกรีนแลนด์ที่ขั้วโลกเหนือกำลังย่องเข้าไปใกล้กับแมวน้ำบนผืนน้ำแข็ง เขาซ่อนตัวอยู่ใต้ชุดสีขาวที่พรางตัวไปกับสีขาวของหิมะและก้อนน้ำแข็ง รอคอยช่วงจังหวะที่เหมาะสมก่อนที่จะลั่นไกปืน เพื่อล่าแมวน้ำทั้งเพื่อการรับประทานและการยังชีพ ตามวิถีของบรรพบุรุษที่ทำมาแต่เนิ่นนาน
Пули пилариарати суунами акуараалугу қимми ниисситарпарпу неқа аамақая ингиттарпарпу аттамар писақартингиннати Olivia аттаарту таана агигимарпа.
นี่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ปกติมากๆในชุมชนอิต็อกคอทูมิตซึ่งเป็นชุมชนที่โดดเดี่ยวที่ห่างไกลมีประชาชนเพียง 350 คน บริเวณชายฝั่งทางตะวันออกของเกาะกรีนแลนด์ แต่ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ต้องมีการกำหนดโควต้าการล่าสัตว์ขั้วโลก ซึ่งนั่นทำให้วิถีชีวิตของชาวอินูอิตหรือว่าชาวอินุกที่กรีนแลนด์ต้องต่อสู้กับความอยู่รอดในชุมชนของพวกเขาเอง ฮาเมเกนคนนี้คือตำนานแห่งกรีนแลนด์ในบทบาทนักล่าหมีขั้วโลกมือฉมัง สำนักข่าว AFP ได้เล่าเรื่องราวของฮาเมเกนพร้อมกับตามติดชีวิตการล่าสัตว์ขั้วโลกในช่วงฤดูการล่า อย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะว่าคนไม่ควรจะไปล่าสัตว์ขั้วโลกไม่ว่าจะชนิดใด เพราะว่าจำนวนของพวกเขาก็ลดน้อยลงเรื่อยๆแล้ว จากสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบทุกวันนี้ เพราะต้องไม่ลืมว่านี่คือวิถีชีวิตของพวกเขาที่จำเป็นต้องทำเพื่อการยังชีพ วิถีชีวิตของฮัมเมเกนก็คือเขาจะออกไปล่าสัตว์เพียงลำพัง ออกไปครั้งหนึ่งก็จะใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ด้วยการข้ามธารน้ำไปพร้อมกับสุนัขอีกหลายตัว เพื่อจะได้ช่วยกันลากหมีขั้วโลกที่ล่าเอาไว้ได้กลับมาที่บ้าน ฮัมเมเกนบอกว่าในช่วงยุคปี 1980 เป็นยุคเฟื่องฟูของการล่าหมีขั้วโลก และช่วงเวลานั้นทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างมาก ซึ่งในช่วง 50 ปีหลังมานี้เขาล่าได้รวมแล้ว 319 ตัว แต่ว่าปีนี้เขาล่าได้เพียงแค่ 7 ตัวเท่านั้น ฮัมเมเกนบอกว่าเนื้อแล้วก็เครื่องในหมีสามารถรับประทานได้ ไขมันเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความอบอุ่นได้ ขณะที่หนังหมีก็สามารถส่งขายออกไปยังต่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกัน
Таама қасулукку пиниартарпарпу ааннерми.
แต่ว่าในยุคเฟื่องฟูของการล่าหมีขั้วโลกก็ต้องหยุดลงเมื่อช่วงปี 2005 นะคะ ด้วยจำนวนของหมีขั้วโลกที่มีปริมาณลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง จึงมีการจำกัดโควต้าในการล่าหมีขั้วโลกขึ้น และในปี 2024 นี้เองนะคะ มีโควต้าในการล่าหมีขั้วโลกได้เพียงแค่ปีละ 34 ตัวเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศพลิกชีวิตของชนเผ่าอินูอิตไปอย่างมาก เนื่องจากว่าภูมิภาคอาร์กติกหรือว่าขั้วโลกเหนือกำลังอุ่นขึ้นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง 4 เท่า ฮัมเมเกนบอกว่าแต่ก่อนเขาสามารถล่าสัตว์ได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าน้ำแข็งมันแข็งกว่านี้ และธารน้ำแข็งจอร์จก็ไม่เคยละลาย แต่เวลานี้น้ำแข็งมีน้อยลง ส่วนที่มีเหลืออยู่ก็บางลง ไม่สามารถที่จะยืนตรงนั้นอยู่ได้นาน เพราะมันเสี่ยงที่จะแตกออก
Тава силаанатангиарнаа малинарсиникуан каами угими тиги таакаа тигитаангаатини киннерани улианангитсими сикиттуккаами киннерачаан туперсимасиннаатула эққитсисиматила аартинала сикисаа накуалаарнтаани таамани каиминнартақа витаам фу уна торнаси инун таамани инун каимнертақатсум туниангалаарсинаатуни.
ในช่วงเดือนสิงหาคมแผ่นน้ำแข็งก็จะละลาย และเราก็จะเห็นเพียงแต่น้ำทะเลรอบๆ เราจะสามารถล่าแมวน้ำและวาฬนาร์วาลได้ แต่การล่าวาฬนาร์วาลก็มีโควต้าด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ฮัมเมเกนบอก และเขายังห่วงด้วยว่าอากาศที่อุ่นขึ้นนี้ แล้วเจ้าหมีขั้วโลกจะมีชีวิตรอดได้อย่างไร บางครั้งพวกมันก็ต้องอดอยากในช่วงฤดูร้อน และบางครั้งพวกมันเองก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต จากการล่าสัตว์ตามธรรมชาติ ขยับเข้าใกล้หมู่บ้านของผู้คน เพื่อหาอาหารไปประทังชีวิตต่อไป
Пиниаккани пиниараарама тоқут пиниаккани тоқутсилараарама нуаннаартақаава нилатсақаатсангата қиммикка нилатсақарти илақутта нилатсақарти тунилатса аниаарс оливианити сортпуилими оливианити аки тунилатсақаатеқартуа.
วิถีชีวิตของนักล่าสัตว์รุ่นใหม่ของชนเผ่าอินูอิตก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อย่างมาร์ตินแมดเซนวัย 40 ปีคนนี้ หนึ่งในนักล่าสัตว์ขั้วโลกมืออาชีพ เป็นเพียง 10 คนที่เหลืออยู่ในอิท็อกคอโทมิต เขาล่าสัตว์เพื่อการยังชีพแบบเต็มตัวและได้รับอนุญาตให้ยิงหมีขั้วโลกได้
Пиниата киттилерсуана уа агуанерсинаангераат ингаммиккистаармагитсуарнера тааккуа истамаққатаармагитсуарна пилатсау кисаннуулу атерсулитун там нантатсаарнилу нантатсууми таармигу пулина там тинутулиснаақ
พ่อและปู่ของแมดเซนก็เป็นนักล่า เขาโตมากับการล่าสัตว์ และโตมาเพื่อเป็นนักล่าที่แท้จริง แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป โอกาสที่เขาจะยังชีพได้จากการล่าสัตว์ก็ดูจะน้อยลง เพราะมีเหลือให้ล่าก็ไม่มาก อีกทั้งยังถูกกำหนดจากจำนวนในการล่าด้วย ที่บ้านของแมดเซน ภรรยาของเขาได้ต้มซุปเนื้อหมีขั้วโลก กับมะเขือเทศ แครอท หอมใหญ่ แล้วก็กะหรี่แดง เป็นวิถีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา แมดเซนบอกว่าชีวิตตอนนี้ยากเหลือเกิน เพราะว่ารายได้จากการล่าสัตว์ก็หายไป และไม่ว่าจะที่ไหนของโลก ก็มีการรณรงค์ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่ใช้หนังสัตว์ทำกระเป๋าหรือว่าเครื่องนุ่งห่ม แต่นั่นมันก็ยากเหลือเกินสำหรับชาวอินูอิต ที่พวกเขายังต้องยังชีพด้วยวิถีเหล่านี้ สำหรับมูลค่าของหมีขั้วโลกที่ชาวอินูอิตล่าได้นั้น หนังหมีจะสามารถขายได้สูงถึง 2,000 ยูโร หรือมากกว่า 75,000 บาท แต่จะสามารถขายได้แค่ในกรีนแลนด์เท่านั้น เพราะว่าสหภาพยุโรปคว่ำบาตรไปเมื่อปี 2008 ส่วนหนังของแมวน้ำขายได้เพียง 40 ยูโร หรือไม่ถึง 3,000 บาท หรืออาจจะน้อยกว่านั้น และเช่นกันถูก EU คว่ำบาตรมาเมื่อปี 2009 แต่ก็ได้รับการยกเลิกคว่ำบาตรไปหากเป็นแมวน้ำที่ล่าโดยชาวเอสกิโม ชนเผ่าอินูอิตเหล่านี้ แมสเซนบอกว่าเขาไม่ได้เรียนหนังสือ สิ่งเดียวที่เขาทำเป็น นั่นก็คือการล่าสัตว์ เขาบอกว่าเขาหวังว่าลูกชายในวัย 8 ขวบของเขาจะไม่โตขึ้นมาเพื่อเป็นนักล่าแบบนี้ เพราะด้วยสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น นั่นอาจหมายความว่าอาชีพนักล่าสัตว์ขั้วโลกของชนเผ่าอินูอิตอาจหายไปตลอดกาล
Эрнера пиниартоорунангера аамнериуппу пиниартутангит алуарпутанериуппу пиниартутуни Soorluumi inigami isertitatsimik isertunaarni piniagassarisaa. Ingammik kittigallugaanera taakku pillugit. Aamma taakkuinersimasunnguarpata ilatigoormi tankaajaatip. Pummattaatsuulaas nantatsuuquliinnaat aamma taamaattoq.
นูคัปปียาลุกฮัมเมเกนหนูน้อยวัยเพียงแค่ 11 ปีคนนี้ก็มีความฝันที่จะเป็นนักล่ามืออาชีพ แห่งหมู่บ้านอิท็อกคอโทมิตแห่งนี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าเขาจะต้องรอให้ครบ 12 ปีเต็มก่อน เพื่อจะได้รับอนุญาตให้ออกไปล่าสัตว์ขั้วโลกได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่หนุ่มน้อยคนนี้จะต้องฝึกการควบคุมฮัสกี้ให้ลากเลื่อน ให้ฟังคำสั่งของเขาได้อย่างแม่นยำ เพราะหากว่ามีข้อผิดพลาดแม้เพียงแค่เล็กน้อย นั่นอาจหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรงที่ถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียว การเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ชายที่เป็นนักล่า เป็นสิ่งที่แยกไม่ได้เลยกับชีวิตของชาวอินูอิต